สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเปิดตู้บอนสีนะคะ มาดูความแตกต่างของบอนสีนี่ค่ะ ท้าวรำไพนะคะ มาดูนะคะว่าบอนสีของเราไม่ได้เปิดตู้นานเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ จำได้ไหมคะ นี่มาดูต้นนี้ โอ้ต้นนี้นางรากสดนะคะ ความสวยนี่ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ พอไม่มีใครสนใจความสวยเขาก็จะลดน้อยลงนะคะ สังเกตดูนะคะ ช่วงที่เราเปิดตู้บ่อยๆนี่เขาก็จะสวยงามมากเลย นี่นะคะ จริงๆอ่ะความสวยเขายังอยู่นะคะ แต่ว่า มีน้อยกว่าช่วงที่เราเปิดตู้บ่อยๆนะคะ เขาก็ชอบให้คนมาชื่นชมเหมือนกันนะคะ นี่ มีหลายชนิดอยู่ แต่ว่า ไม่ได้บำรุงเลยนะคะ อยู่ในกระถางยังไงก็อย่างนั้นนะคะ นี่ เดี๋ยวถ่ายให้ได้ดู ถ่ายให้ดูกันนะคะ โผล่มาใบหนึ่งก็คือรักเอยนะคะ มีอยู่ใบหนึ่ง ไม่รู้หายไปไหนบ้าง พรหมพิมานยังอยู่ ใบยังอยู่นะคะ รัศมีเงิน คล้ายกันนะคะ เห็นไหม นี่ก็ แทบจะเหมือนกัน แต่ก็ยังมีความแตกต่างอยู่นะคะ เห็นแล้วก็รู้เลยว่า นี่คือรัศมีเงินนะคะ สีขาวเขียว ส่วนต้นนี้ พรหมพิมาน นะ ต้นนี้ เมืองเกาะเกร็ด ต้นนี้ อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว นี่ค่ะ ต้นนี้ก็โดนแดดแผดเผานะคะ เหลือเท่านี้ ต้นนี้เขาคือ มณีล้อมเพชรแผงนะคะ จากเมื่อก่อนโอ้โห สีเหลือง สีขาว สีชมพู นี่นะคะ เจอแดดเข้าไปใบก็ เสียไปนะคะ นางรากสดนี่ นางรากสด แดง เข้ม แดง นี่ค่ะ แดงปนเขียว โอ้โห มีต้นใบก้ามปูด้วยนะคะ ขึ้นมา เดี๋ยวไปดูอีกมุมนึงนะคะ นี่เลยค่ะน้ำเหือดแห้งเหมือนกัน เผลอแป๊บเดียวนะคะไม่ค่อยได้มาดูเลย เปิดอยู่อย่างนี้นะคะไม่ได้ปิดถุงพลาสติกนะคะจะเปิดถุงไว้แบบนี้อยู่อย่างนี้ค่ะ ใบที่เขาสวยๆด่างสวยๆนะก็เขา เหี่ยวไปแล้วนะคะเฉาไปแล้วเด็ดออกไปแล้วนะคะก็จะเหลืออยู่เนี่ย4 ใบ แต่ต้นเล็กนะเยอะนะคะเดี๋ยว นี่ต้นเล็กเขา เห็นไหมคะมีด่างสวยอยู่นะคะ แตกหน่อมานะคะ มีอยู่3 ต้นอยู่สวยนะคะ ด่างสวย ธาตุบางแก้ว นี่แหละมุมนี้เลยมุมนี้เป็นของชายชน มุมนี้ก็จะรกหน่อย ต้นนี้ก็ไม่สวยแล้วนะคะ ต้นอะไรเอ่ยเนี่ย บอนสีอะไรเอ่ย ธรรมชาติของเขาก็จะด่างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูอีกมุมนู้นนะคะเดี๋ยวพาไปดูอีกมุมหนึ่ง ต้นนี้ก็อยู่ในตะกร้านะคะไม่ได้ห่อหุ้ม เปิดไว้แบบนี้เลยน้ำเหือดแห้งไปแล้ว นี่ก็ไม่ได้คลุมพลาสติกนะคะเปิดไว้อย่างนี้น้ำก็หมดแล้วนะคะวันนี้ต้องเติมน้ำละ เทพอักษราแล้วก็ ศิลาหุ้มทองอยู่คนละกระถางนะคะแต่ว่ามาวางอยู่ในขันเดียวกันนะคะขันรองน้ำนะคะกระถางเล็ก2 กระถางนะคะ ศิลาหุ้มทองกับ เทพอักษรา ต้น กระถางยกสูงนะคะ นี่ค่ะทุกคนนี่คือต้นมะเขือนะคะ เขาเกิดขึ้นมาอยู่ในกระถาง ก็เลย ปลูกไว้นะคะเห็นไหมคะมีแล้วมีลูกแล้วติดลูกแล้ว1 ลูก แล้วก็นู่นนี่เห็นไหมคะ นี่ โอ้2 ลูกนะคะมุมนั้นมาดูนี่กิ่งนี้ กิ่งนี้กิ่งนี้นี่เลย นี่ โอ้โห กินได้แล้วนะคะโต กำลังอ่อนพอดีเลย นี่ค่ะ อยู่ข้างบ้านนะคะ อยู่มุมบ้านมุมนี้ ในตู้นี้ชายชนน้ำเหือดแห้งแล้วนะคะเดี๋ยวจะ นำน้ำมาใส่ กระถางแล้วนะคะน้ำหายไปแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาอัปเดตให้ได้ชมนะคะ หลายวันเลยทีเดียวไม่ได้ถ่ายให้ได้ชม นี่ก็ชายชนต้นเล็กเขานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ